มีผู้หญิงนามสกุลเดียวกับบอส เขาอ้างว่าเป็นแม่ของบอสนะคะ
สุกัญญาลูกแม่
นามสกุลเหมือนกัน แต่กิริยาต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะคะ
มีตู้เซฟด้วยเหรอลูก เงินทองเท่าไหร่โฉนดที่ดินเท่าไหร่ ขายบริษัทนี้ซะ แล้วไปอยู่เมืองนอกกับแม่
แม่มีบ้านที่เมืองนอกเหรอ
สองหลัง
ถ้าเชื่อ ฉันก็ออกลูกเป็นฮิปโปแล้วแหละ
แล้วเราไปอยู่เมืองนอกกันลูก
ค่ะ แม่
Lovely Family TV
ไม่เป็นไรจ้ะลุง ตอนนี้หนูได้ดี เลยอยากตามหาแม่ ตอนที่ลุงเก็บหนูมาเลี้ยง นอกจากจดหมายที่ติดตัวหนูมา มีชื่อนามสกุลหนู แล้วมีอะไรอีกไหมคะลุง อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ลุงสบายดีนะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุง
บอสคะ
อ้าวฟ้า มีอะไร
มีผู้หญิงนามสกุลเดียวกับบอส เขาอ้างว่าเป็นแม่ของบอสนะคะ
ฮะ แม่ของฉัน
ใช่ค่ะ แม่ของบอส
หืม ฉันเป็นถึงแม่เจ้าของบริษัทนี้ เจ้านายของเธอ เธอมีสิทธิ์อะไร มาซักประวัติฉัน ฮะ
หนูขอโทษค่ะ หนูเป็นเลขาของบอส หนูมีหน้าที่สแกนคนที่จะเข้าหาบอสค่ะ
หืม มือไม้ฉันลั่นเลย วอน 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 วอนจริงๆ
แม่
สุกัญญาลูกแม่ ถอย สุกัญญาลูกแม่ นี่หนูจริงๆเหรอเนี่ย
นี่คุณป้าที่บอกว่าเป็นแม่ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ลูก หนูช่วยตบหน้าแม่หน่อยได้ไหม แม่อยากรู้ ว่าแม่ฝันไปหรือเปล่า
ไม่ดีกว่าค่ะ
เออหนูตบให้ไหมคะ
ทะลึ่ง
เอ้า
ถือเถอะถือเถอะ
แม่คะ หนูขอดูหลักฐานหน่อยได้ไหมคะ ว่าแม่คือแม่ของหนูจริง
เออคือ
ๆ ชมพูนุชม่านทองคำ นามสกุลเดียวกับหนู แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูจริงๆด้วย
สุกัญญาลูกแม่
แม่ แม่รู้ไหมว่าหนูรอแม่มายี่สิบกว่าปี
แม่ก็รอหนูมาทั้งชีวิตเลยนะลูก สุกัญญาลูกแม่ เอ๊ะ
คุณบีมคะ ขนมได้แล้วค่ะ
ขอบใจจากคนสวย
อืม ค่
ขนมเหรอ แม่บ้าน
คะ
มานี่สิ เร็ว เอ๊ะ บอกว่ามานี่
ค่ะค่ะค่ะ คะ
เอามาดูสิอะไร
ขนมคุณบีมค่ะ
ไหนเอามาชิมสิ
ไม่ได้ค่ะ นี่ขนมของคุณบีมค่ะ
เอ๊ะ ฉันจะกิน อย่าลืมนะ ฉันนามสกุลเดียวกับบอสของเธอ
แม่ แม่หิวเหรอคะ
ใช่ แม่หิวมากเลยลูก
ฟ้า เอาขนมให้แม่ฉัน แล้วก็ไปซื้อให้คุณบีมใหม่นะ
ค่ะ บอส
ค่อยๆทานนะคะแม่ เดี๋ยวติดคอ
ดูสิคะคุณบีม เห็นแล้วไม่แน่ใจเลยว่าเป็นแม่ของบอสจริงๆ
แต่เขานามสกุลเดียวกันไม่ใช่หรอ
นามสกุลเหมือนกัน แต่กิริยาต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะคะ กินดุเหมือนกับอดอยากมาหลายปี
เออน่าดูกันต่อไป
ตอนมาตัดต้นไม้ไม่คิดว่าข้างบนจะใหญ่ขนาดนี้
แม่
ตาเถน สุกัญญาลูกแม่
เรียกลูกหมูก็ได้ค่ะแม่
ชื่อลูกหมูใครตั้งให้เหรอลูก
ก็ ลุงเปียกที่เลี้ยงหนูมา เพราะแม่เอาหนูไปทิ้งนะจ๊ะ
อ๋อ ตาเปียกมันขโมยหนูมาแม่ไม่ได้เอาหนูไปทิ้งนะลูก
จริงเหรอคะแม่
จริงจ้ะลูก
เธอเชื่อปะ
ถ้าหนูเชื่อหนูก็ออกลูกเป็นลิงแล้วล่ะค่ะ
งั้นก็แสดงว่า เธอก็ต้องแต่งงานกับลิงนะสิ
ดูต่อเถอะค่ะ คุณบีม
โอ้ยมีตู้เซฟด้วยเหรอลูก ข้างในมีทรัพย์สินอะไรบ้าง แก้วแหวนเท่าไหร่ เงินทองเท่าไหร่โฉนดที่ดินเท่าไหร่ เงินสดเท่าไหร่ลูก เปิดให้แม่ดูเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหม
แม่ ตู้เซฟนั้นมีแต่เอกสารสำคัญของบริษัทค่ะ ไม่มีของมีค่าหรอกจ้ะแม่
โหยวัยรุ่นเซ็ง
แม่ ตอนนี้แม่พักอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะ
ลูกหมูไปอยู่กับแม่ไหม
ไปนอนที่บ้านแม่เหรอ ได้จ้ะ
ขายบริษัทนี้ซะ แล้วไปอยู่เมืองนอกกับแม่
อะไรนะแม่ ให้หนูขายบริษัทนี้
ใช่ แม่ไม่อยากอยู่ฮาวายคนเดียวอีกแล้วลูกหมู ไม่เอาอีกแล้ว
แม่มีบ้านที่เมืองนอกเหรอ
สองหลัง แต่มันก็เท่านั้นแหละถ้าแม่ต้องอยู่คนเดียว
คุณบีมเชื่อไหมคะ
ถ้าเชื่อ ฉันก็ออกลูกเป็นฮิปโปแล้วแหละ
อย่าบอกนะว่าแฟนคุณบีมเป็น
ทะลึ่ง ดูต่อ เดี๋ยวเถอะ
อย่าบอกนะ ว่าหนูเห็นบริษัทนี้ สำคัญกว่าชีวิตแม่
แม่ สำหรับหนู แม่สำคัญที่สุดค่ะ
ลูกหนู หนูขายบริษัทนี้แล้วหนูเก็บเงินไว้ครึ่งหนึ่งแม่เก็บไว้ครึ่งหนึ่งแล้วเราไปอยู่เมืองนอกกันลูก
ค่ะ แม่
ไม่ได้นะคะบอส ถ้าบอสขายบริษัท แล้วพวกหนูล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมาย ทุกบาท ทุกสตางค์ พร้อมเงินปลอบขวัญ คนละสองหมื่น
บอส แต่มันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ
เออขอโทษนะครับ
ตาเสิร์ช
ลุง ยังไม่ถึงวันที่จะจ่ายเงินค่าตัดต้นไม้นี่ มาทำอะไร
แม่ แม่เป็นอะไรคะ หันหน้ามาคุยกับหนูก่อน แม่โกรธหนูเหรอ
พอดีวันนั้นบัตรประชาชนมันติดมือลุงไป
อ๋อค่ะ
แม่ แม่อะไรจ๊ะ แม่หลอกใคร แม่
ยายจุ๋ม
อะไร ฉันไม่รู้จักแก
ลุง รู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิหนู เนี่ยยายจุ๋มตัวตึงลำลูกกา
ตัดแต่งทรงเดิมเหรอลุง อย่าให้มันรกก็พอ
ได้ครับ เอ๊ะ นี่บัตรประชาชนใครอ่ะ สุกัญญา ม่านทองคำ
นั่นบัตรประชาชนบอสหนูนี่
โห ยังสาวอยู่เลยนะครับ ได้เป็นเจ้าของโรงแรมแล้วเหรอ เก่งจริงๆ
ใช่ค่ะลุง บอสของหนูเก่งมากๆ นี่ขนาดกำพร้าไม่มีแม่นะคะเนี่ย
อ๋อ ครับ
อยากรวยจังวู้ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับปริญญาไม่มีแต่มี
ยายจุ๋ม บริษัท แอล เค ที เขาให้ไปตัดต้นไม้พรุ่งนี้นะ
เออรู้แล้วตัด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 ชาตินี้ยันชาติหน้าไม่รู้จักจบจากสิ้น
บ่นอะไรมีงานทำก็ดีแล้ว
ไม่ได้บ่นแค่อยากรวย เอ๊ะแกเอาบัตรประชาชนใครมา
อ๋อบัตรประชาชนเจ้าของบริษัทมันติดมือฉันมา
เจ้าของบริษัท สุกัญญาม่านทองคำโห ยังสาวอยู่เลยเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เขาประกาศตามหาแม่เขาด้วยนะ
เอ้าแม่เขาหายเหรอ
ไม่ได้หาย เขากำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กๆตอนนี้เขาได้ดีเขาก็เลยตามหาแม่
ตามหาแม่ ม่านทองคำ
นี่ป้าไม่ใช่แม่หนูเหรอ
เออคือ
ลุง ป้าเขาบอกว่าป้าเขานามสกุลเดียวกับบอสหนูอ่ะ
อ้าวยายจุ๋มแกเปลี่ยนแล้วเหรอเมื่อก่อนแกนามสกุลจิตรชื่นฤทัยไม่ใช่เหรอ
เออคือ
ลุงเห็นป้าเขาบอกว่าเขามีบ้านอยู่ที่ฮาวายสองหลัง จริงปะ
ไม่จริงหรอกยายจุ๋มเขามีเพิงอยู่หลังตลาดกับคอกเป็ด
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอะไรเหรอจ๊ะ
บีมเรียกตำรวจให้ฉันสิฉันจะจับคนแก่เข้าคุก
ได้ค่ะเจ้านาย
จะจับฉันเหรอไม่เอาไม่เอา
ยายจุ๋มรอด้วยรอด้วย
มันน่าจริงๆเลย
ขอโทษนะพวกเธอ
ไม่เป็นไรค่ะที่บอสเชื่อเพราะบอสรักคุณแม่มากนะคะ
ขอบใจจ้ะ ฮัลโหล ฮะ จริงเหรอได้ได้แต่ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีอะไรเหรอคะบอส
รปภแจ้งว่ามีผู้หญิงบอกว่าเป็นแม่ของฉันรออยู่หน้าหมู่บ้าน ฉันไปหาแม่ก่อนนะ แม่ รอหนูก่อนนะ
บอสบอสบอสคะเอาไงดีคะคุณบีม จะเอาไงล่ะก็ตามไปช่วยบอสนะสิ
ค่ะค่ะค่ะ
ไป
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน